ค่ะไปติดตามข่าวการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองนะคะ ตามแนวชายแดนกันสักหน่อยค่ะ วันนี้กองกำลังผาเมืองค่ะ วางกำลังสกัดกั้นการลักลอบ หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าว ตลอดจนแนวชายแดนด้านจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อไม่ให้นะคะเป็นต้นเหตุของการนำเชื้อไวรัสหรือว่าโรคโควิด -19 กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ กองบังคับการขออภัยค่ะ กองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 กองกำลังผาเมือง ได้เพิ่มความเข้มงวดนะคะ ในการป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ผ่านตามช่องทางธรรมชาติ ตลอดแนวชายแดนด้านอำเภอเวียงแหงและอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตามนโยบายของกองทัพภาคที่ 3และรัฐบาลเองก็มีการเพิ่มกำลังนะคะ ชุดลาดตระเวนตลอดแนวชายแดน การติดตั้งรั้วลวดหนามป้องกันปิดกั้นช่องทางตามธรรมชาติที่ล่อแหลมต่อการหลบหนีเข้าประเทศ การจัดกำลังชุดเฝ้าตรวจ และการตั้งจุดตรวจ จุดสกัดกั้นทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน บนถนนสายหลักและสายรองนะคะ ที่เชื่อมต่อมาจากแนวชายแดนรวมถึงค่ะมีการประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย ที่คาดว่าอาจจะเป็นแหล่งพักพิงของแรงงานต่างด้าวค่ะ
ซึ่งในห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะได้ทำการจับกุมไปแล้ว 21 ครั้ง ได้ผู้ต้องหาเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายลักลอบเข้าเมืองจำนวนทั้งสิ้น 75 คนด้วยกันค่ะ และผู้นำพาชาวไทยจำนวน 3 คนนะคะ โดยส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย คัดกรองโรคและผลักดันกลับประเทศต่อไป ทั้งนี้เพื่อไม่ให้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเหล่านี้เป็นต้นตอของการนำเชื้อไวรัสโควิด -19 กลับมาระบาดซ้ำในพื้นที่ประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็หน่วยงานต่างๆ ก็เริ่มที่จะเล็งเห็นความสำคัญนะคะของผลกระทบที่ตามมา
ค่ะ
แรงงานต่างด้าวเอง บางคนอาจจะมีเชื้อกลับมาติดด้วย
ใช่ค่ะก็
ก็ต้องมีการเฝ้าระวังกัน
ใช่ระมัดระวังป้องกันกันเอาไว้ก่อนนะคะ